เมื่อพูดถึงการใช้งานซิมเทพมันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเลือกใช้แบบที่เหมาะสมกับความต้องการของเราในช่วงนี้ที่เน็ตเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน การเลือกซิมเทพที่คุ้มค่าและตอบโจทย์การใช้งานจริงเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่เหมือนกับที่เราเคยพบกัน ซิมเทพมีหลายแบบ และราคาต่างกันไป จึงทำให้เราเสียเวลาในการเลือกและคิดว่าจะเลือกแบบไหนเหมาะสมกับตัวเองที่สุด สิ่งที่เราไม่ควรพลาดในการเลือกซิมเทพ ในช่วงนี้ที่เน็ตเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน การเลือกซิมเทพที่คุ้มค่าและตอบโจทย์การใช้งานจริงเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่เหมือนกับที่เราเคยพบกัน ซิมเทพมีหลายแบบ และราคาต่างกันไป จึงทำให้เราเสียเวลาในการเลือกและคิดว่าจะเลือกแบบไหนเหมาะสมกับตัวเองที่สุด การเลือกซิมเทพที่เหมาะสมจะช่วยให้เราเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานของเรา และยิ่งถ้าเลือกซิมเทพที่คุ้มค่าและตอบโจทย์การใช้งานจริง ๆ ก็จะช่วยให้เราเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานของเราได้อีกด้วย 10 ซิมเทพที่คุ้มค่าและตอบโจทย์การใช้งานของคุณ ซิมเทพ True DTAC 20 Mbps x 100 GB รายปี 2,099 บาท เน็ตความเร็วสูงสุด 20 Mbps ที่จะช่วยให้คุณสามารถเข้าถึงเน็ตได้อย่างรวดเร็ว และมีปริมาณ 100 GB ต่อเดือน ซึ่งเมื่อครบจะลดความเร็วลงแต่ยังมีโทรฟรีในนอกเครือข่ายตามเงื่อนไข ซิมเทพ DTAC 15 Mbps x 100 GB รายปี 1,999 บาท เน็ตความเร็ว 15 Mbps ที่เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป และมีปริมาณ 100 GB ต่อเดือน ซึ่งเมื่อครบจะลดความเร็วลงแต่มีโทรฟรีทุกเครือข่ายตามเงื่อนไข ซิมเทพ True DTAC 6 Mbps x 100 GB รายปี 1,849 บาท เน็ตความเร็ว 6 Mbps ที่เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป และมีปริมาณ 100 GB ต่อเดือน ซึ่งเมื่อครบจะลดความเร็วลงแต่มีโทรฟรีในนอกเครือข่ายตามเงื่อนไข ซิมเทพ AIS Net Marathon Max 12 เดือน 2,750 บาท เน็ตความเร็วสูงสุด Max Speed หรือ 15 Mbps ที่จะช่วยให้คุณสามารถเข้าถึงเน็ตได้อย่างรวดเร็ว และมีปริมาณ 100 GB ต่อเดือน ซึ่งขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นที่เลือก ซิมเทพ True DTAC 15 Mbps ไม่อั้น รายปี 3,199 ถึง 3,990 บาท เน็ตความเร็ว 15 Mbps แบบไม่อั้นหรือไม่ลดปีดที่เหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องการความเร็วสูง และมีปริมาณไม่จำกัด พร้อมโทรฟรีในนอกเครือข่าย ซิมเทพ Max Speed 1000 Mbps x 100 GB รายปี 2,549 บาท เน็ตความเร็วสูงสุด 1,000 Mbps 5G ที่จะช่วยให้คุณสามารถเข้าถึงเน็ตได้อย่างรวดเร็วมาก และมีปริมาณ 100 GB ต่อเดือน ซึ่งเมื่อครบจะลดความเร็วลง ซิมเทพ Fast 70 Fast 60 True รายปี 1,849 ถึง 1,949 บาท เน็ตความเร็วสูงสุด 1,000 Mbps 5G แต่มีปริมาณจำกัด หรือความเร็วจำกัด ซิมเทพ Thunder DTAC True รายปี 1,640 บาท เน็ตความเร็ว 15 Mbps ที่จำกัด ปริมาณ GB ต่อเดือนแต่มีโทรฟรี ซิมเทพ DTAC Infinity 6 Mbps รายปี 1,849 บาท เน็ตความเร็ว 6 Mbps แบบไม่อั้นจำกัด GB ซึ่งขึ้นอยู่กับร้านค้าแต่มีโทรฟรีทุกเครือข่าย ซิมเทพ True DTAC โปรเสริมต่ออายุ 159 ถึง 590 บาท เป็นราคาซิมเริ่มต้น หรือแพ็กเกจราย 3 เดือนที่มีเน็ตความเร็ว 4-30 Mbps ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแบบต่ออายุโปร ซิมเทพและซิมธรรมดาต่างกันอย่างไร ซิมเทพหรือซิมระยะยาวมักจะมีความสามารถในการใช้งานที่นานขึ้น เพราะเราสามารถจ่ายเงินครั้งเดียวแล้ว ใช้ได้ทั้งปีและมีการแบ่งเกรดตามราคาดังนี้ กลุ่มประหยัด 1,600 2,000 บาทเช่ามักจะเป็นซิมเน็ตรายปีที่มีความเร็ว 6 ถึง 20 Mbps แต่จำกัด ปริมาณการใช้งานต่อเดือน เช่น 100 GB หลังจากนั้นความเร็วจะลดลง กลุ่มพรีเมียม 2,500 4,000 บาทเช่ามักจะเป็นซิมเน็ตรายปีที่มีความเร็วสูงขึ้น หรือเป็นแพ็กเกจเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด Unlimited No Speed Reduction ที่หายากกว่า และราคาจะสูงกว่า การเลือกซิมเทพที่เหมาะสมกับการใช้งานของเราจะช่วยให้เราเพิ่มประสิทธิภาพ ในการใช้งานของเรา และยิ่งถ้าเลือกซิมเทพที่คุ้มค่า และตอบโจทย์การใช้งานจริง ๆ ก็จะช่วยให้เราเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานของเราได้อีกด้วยถ้าคุณกำลังมองหาซิมเทพที่เหมาะสมกับตัวเองลองดูแบบที่เราแนะนำมาให้นี้ก่อนจะช่วยให้คุณเลือกได้ง่ายขึ้น และไม่เสียเวลาในการค้นหาและเลือกแบบที่เหมาะสมกับตัวเอง คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับซิมเทพที่เราแนะนำมาให้นี้ มีซิมเทพใดบ้างที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับตัวเองที่สุด หรือคุณมีซิมเทพที่คิดว่าเป็นที่นิยม และคุ้มค่าที่สุด แบ่งปันความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพื่อการเลือกซิมเทพที่เหมาะสมกับตัวเองได้ดียิ่งขึ้น